Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch an important news from Thailand. Today there was a ceasefire meetings between Thailand and Cambodia, and today we are gonna watch a video about it. The translation of the video is Hun Sen makes a move sharing GBC results. We are gonna watch this video from Channel 8, Thai Channel 8 YouTube channel. Thank you my friends for sharing this video with us. I'm curious about what happened the result. Actually, it's always same. <laughs> It's always nothing. They are always talking and continue to fight, but let's watch the video. Let's see what happened.
เมื่อสักครู่เราฟังการแถลงนะคะ การหยุดยิงอย่างมีเงื่อนไขไปเป็นที่เรียบร้อย
Ceasefire.
ครับ
หลังจากเที่ยงปิ้ง แล้วก็ต้องจับตา 72 ชั่วโมง
ตอนนี้เหลืออีก 8 นาที ไม่ถึงดีฮะ 7 นาทีครึ่ง
8 นาที ใช่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมว่าพอทันทีที่บิ๊กเล็กแถลงนะคะ ทางฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา มีการเคลื่อนไหวผ่านทางเพจ Facebook เหมือนกันนะคะ
ครับ
มีการแชร์ทันทีค่ะ ข่าวเรื่องของการลงนาม GBC ในวันนี้ ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของไทยและกัมพูชานะคะ ขณะเดียวกันค่ะ มีการระบุบอกว่านายพลโทมาลีโสเจตานางขออภัยพลโทมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะ
ครับ
ของกัมพูชามีการประกาศร่วมประชุมคณะกรรมการสามัญชายแดนพิเศษ ครั้งที่ 3 หรือ GBC ระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งที่เราจัดขึ้นไปเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์รายละเอียดนะคะ
ฮะ นี่
แบบนี้
Okay.
ฮุนเซน
ฮุนเซนก็โพสต์นะคะ
เห็นไหม
และ
This is the documents from the meetings, right? Is it normal to share those documents? It must be secret. <laughs> These documents must be secret. But if they are sharing these documents, it must be favor for Cambodia, if I understand it correctly.
ความเคลื่อนไหวโซเชียลที่ฮือฮาอีกก็คือนี่ค่ะโพสต์นี้ที่ระบุเอาไว้ลงวันที่ 16 ธันวาคม บอกว่าเพชรจันมุนีเมียฮุนมาเน็ตออกมาบีบน้ำตา แล้วก็กล่าวบางช่วงบางตอนว่า สำหรับดิฉันอยากให้เกิดสันติภาพขึ้นกับบ้านของเราก็คือกัมพูชา อยากให้ทุกคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย นี่คือสิ่งที่ดิฉันขอในวันปีใหม่นี้
Okay.
ฮะ
ลองไปฟังหน่อยค่ะ
Okay.
ឆ្លៀតនៅក្នុង ឱកាស នេះ
Monks are the monks!
គេថាឆ្នាំថ្មី
Monks are the monks!
តែងតែមានការគេហៅជូនពរគ្នាទៅវិញទៅមកនៅសល់តែប្រហែលថ្ងៃនេះទៀតទេគឺចប់ឆ្នាំ2025ចូលឆ្នាំ2026អ្វីដែលនាងខ្ញុំជូនពរហើយនាងខ្ញុំសុំគេថាបើមានទេវតាបានឮចាព្រះពុទ្ធបានឮគ្រប់សាសនាបើមានព្រះបានឮខ្ញុំអត់មានសុំអីទេគឺសុំឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងមានសន្តិភាព ប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំមាន
นี่จะร้องไห้แบบโอ้ต้องการสันติภาพนี่มีเฮอร์มาเนตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องการสันติภาพแบบนู้นแบบนี้ขอโทษนะคุณอัดคลิปเมื่อวาน แต่ยิงถล่มใส่เราแหลกลานเลย
หนักมากอ่ะ
เมื่อวานเนี้ย
ใช่
สันติภาพ เมื่อไหร่อ่ะ
จริงแล้วบ้านเรือนประชาชนผู้บริสุทธิ์ของเราพังราบเลยนะคะ
เนี่ยดูโอ้โอ้โอ้ร้องไห้ร้องไห้
นี่ค่ะส่วนอีกคลิปหนึ่งที่จะให้คุณผู้
ฮะ
She must be a good actress, right? She is acting in front of the cameras while they are continue to bombing Thai soils. This is unbelievable. Okay, let's continue. They are trying to fool the international media.
ชมดูหลวงตาสุดค่ะพระไทยหัวใจเขมรนี่คนนี้ก็ออกเยี่ยมแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบที่ผ่านมาในโรงพยาบาลเสียมราชของกัมพูชาค่ะ
Okay.
ពុំអស់អួយសម្ព័ន្ធចិត្តពុំថាមិនច្រើនស្មាល្បីតែឈ្មោះតែលួយទូចណាអានេះតែទូចហាទឹកចិត្តតែទូចនេះបងអណាមួយទៀតសត្វណាដែលពុំមើលភេទលោកតាស៊ួយមាន
I am glad to see that monks are helping the people in Cambodia, because generally Cambodian monks are go to the battlefield. <laughs> Generally monks in Cambodia is throwing rock to the Thai police. So this is a good surprise for me. I'm glad that they are making merits, not fighting.
ចិត្តចង់ជួយទាហានក៏បរិច្ចាគចូលគង់លោកតាបានក្នុងភេទនេះ1ដុល្លារ2ដុល្លារក៏បានតែប៉ុណ្ណាដូចចិត្តសទ្ធាក៏សូមជូនពរឲ្យគ្រប់គ្នាជួបជ័យសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនណា
นี่นะฮะเป็นความเคลื่อนไหวนะฮะคุณผู้ชมฮะนับจากตรงนี้เหลืออีกประมาณ4 นาทีครึ่งจะถึง deadline หยุดยิง ว่าครั้งนี้จะหยุดยิงจริงหรือเปล่านะฮะย้อนกลับไปหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานคือระดมยิงกันหนักต่อให้ 10 โมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมเนี่ยมีรายงานเข้ามานะฮะ 10:50 แนวรบสระแก้ว ยังมีการดวลปืนใหญ่อยู่เลย
ใช่
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือช่วงเช้า 7 โมงนะครับกัมพูชาเปิดฉากยิงปืนใหญ่ด้วยเหมือนกันและ BM21 เนี่ยเข้ามาในช่องบกช่องอานม้าที่อุบล นะครับทำให้ประชาชนคือเขากลับบ้านมาแล้วออกไปอีกฮะรอบที่3นี่นะครับต้องวิ่งเข้าไปที่ศูนย์อพยพหรือไม่ก็เข้าบังเกอร์รอดูสถานการณ์ว่าเที่ยงวันนี้จะหยุดยิงกันจริงไหม นะฮะอย่างเราไปคุยกับชาวบ้านชื่อคุณบานเย็นเนี่ยเธอมีลูกชายนะแล้วมีคุณแม่นะ ต้องวิ่งไปบังเกอร์ห่างจากบ้านประมาณกิโลอ่ะ
Oh no.
เพิ่งจะกลับบ้านมาได้แค่2 วันนะฮะนี่เมื่อเช้ามันยิงเข้ามาอีกแล้วนะครับ ทางคุณบานเย็นบอกช่วงเที่ยงวันนี้ที่เขามีข่าวเจรจาเขามีข่าวจะหยุดยิงเธอบอกเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนถ้าบ่ายยังไม่หยุดนะเธอต้องไปแล้วล่ะครับเพราะคุณแม่อายุเยอะมากไม่สบายเป็นไข้อาเจียนด้วยนะครับตอนนี้ฝ่ายปกครองยังก็ตามนะฮะระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชลบและผู้ใหญ่บ้านไปตามจุดอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อรอดูท่าทีของฝั่งเขมรนั่นเองครับ
อืม
Okay, we saw the people from the border, my friends. Unfortunately, they are not feeling safe because Cambodian military is bombing the civilians. This is why they are feeling unsafe. Thank you, Thai Channel 8 YouTube channel, for sharing this video with us. This is the meeting of ceasefire. Unfortunately, it is not looking like fruitful. Unfortunately, we don't believe that there will be a good result after those meetings. Unfortunately, the fight will end if Thailand stop it completely. You should give them a lesson. I hope in the future they will learn their lesson, so we can talk about ceasefire. Thank you, my friends, for your suggestions. Thank you for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.